ทิดผันเป็นพรานหนุ่มที่เพิ่งจะแต่งงานไปเมื่อปีกลายกับหญิงสาวในหมู่บ้านเดียวกัน ที่เป็นลูกสาวของพรานเก่าที่เพิ่งจะตายไปไม่นานมานี้ ก่อนที่แกจะตาย แกก็ได้ฝากฝังลูกสาวไว้กับทิดผันให้ดูแลสายทองให้ดี เพราะแกมีลูกสาวเพียงคนเดียวเท่านั้น เมียก็ตายจากไปก่อนแล้วเมื่อหลายปี ทั้งสองมามีลูกเอาก็ตอนอายุ40กว่าเข้าไปแล้ว เป็นลูกหลงที่แบบว่าไม่คาดคิดว่าจะมีมาก่อน แต่ดันมาเกิดท้องสายทองขึ้นมา แต่นับว่าทั้งคู่นั้นโชคดีได้ฝากผีฝากไข้ แม้จะมีชีวิตอยู่ไม่นานมากนัก แต่ก็ทำให้บั้นปลายชีวิตมีความสุขมาก ทั้งสายทองกับทิดผันก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีทายาทเช่นเดียวกัน อาจจะเกิดจากกรรมพันธุ์ที่ทำให้มีลูกยาก แต่แต่งงานกันมาปีกว่าเข้าไปแล้ว ตัวทิดผันรับช่วงอาชีพการเป็นพรานล่าสัตว์มาจากพ่อตาที่ยังเรียนรู้ได้ไม่มากนัก แต่ก็มาตายไปซะก่อน จึงได้เรียนรู้ด้วยตัวเองไปด้วย ตั้งแต่เริ่มเข้าป่าใหม่ๆ จนมีความชำนาญมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ ทั้งคู่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดมา จนถึงช่วงปลายปีนั่นเอง ท่ามกลางบรรยากาศที่หนาวเหน็บ ยิ่งถ้าอยู่ในผืนป่าแล้วด้วย ยิ่งไม่ต้องบอกว่าจะหนาวแค่ไหน แต่ทิดผันก็ยังคงเข้าป่าล่าสัตว์เหมือนปกติที่ผ่านมา และหายตัวไปไม่กลับมาอีกเลยตั้งแต่วันนั้น สายทองนั้นร้อนรนตั้งแต่วันที่ทิดผันไม่กลับมา แต่ก็ยังเฝ้ารอด้วยความหวังว่าทิดผันน่าจะค้างคืนอยู่ในป่า ทั้งที่ไม่เคยค้างคืนอยู่ในป่ามาก่อนเลยแม้แต่ครั้งเดียว ตั้งแต่เริ่มเป็นพรานล่าสัตว์มา เพราะว่าเข้าป่าไปไม่ลึกมากนัก ผ่านมาคืนหนึ่งไปยันบ่ายและจนค่ำของอีกหนึ่งวัน สุดท้ายก็ยังไม่เห็นแม้แต่เงาของทิดผันที่จะกลับบ้าน รุ่งเช้าอีกวันหนึ่ง สายทองและญาติๆรวมทั้งชาวบ้านบางส่วน ก็พากันเข้าไปตามหาในป่า จนสุดท้ายทั้งหมดก็เข้าไปพบกับร่างของทิดผัน ที่ไปพบนั้นทิดผันเหลือเพียงแค่ร่างกายไร้วิญญาณ ที่นอนตายอยู่ในสภาพเนื้อหนังถูกกัดกินเป็นหลายส่วน น่าจะตายมาตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาในผืนป่า เหมือนว่าจะถูกกัดกินแล้วถึง2 วันเต็มๆจนเหลือเพียงสภาพที่เห็นนั่น ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าสายทองจะเสียใจมากแค่ไหน ต่างก็ช่วยกันหาผ้าห่มมาห่อร่างของทิดผันไว้กันอุอาจตา ก็ช่วยกันทำแคร่ไม้ขึ้นมาเพื่อจะหามเอาร่างของทิดผันนั้นกลับเข้าหมู่บ้าน หลังจากเสร็จสิ้นงานศพของทิดผันไปเรียบร้อยแล้ว แต่สายทองนั้นยังอยู่ในอาการโศกเศร้าไม่หาย นั่งเหม่อมองแต่ปืนที่พ่อของเธอทิ้งไว้ให้กับทิดผัน ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรได้อีก ภาพสุดท้ายของทิดผันยังติดตาไม่จางหาย กับสภาพที่ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าถูกเสือฆ่าตาย รุ่งเช้าสายทองตัดสินใจสะพายปืนกับย่ามเก่าๆที่พ่อทิ้งเอาไว้ให้ ที่ข้างในนั้นมีมีดหมออยู่หนึ่งเล่ม และกระสุนปืนลงอาคมอีก3 นัด ทิดผันเองก็ยังไม่เคยได้นำไปใช้มาก่อน เพราะไม่คาดคิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับตนเองได้ สายทองแต่งกายอย่างทะมัดทะแมงอย่างที่เคยแต่งมาก่อนเมื่อสมัยเป็นสาวรุ่นก่อนที่จะแต่งงานออกเรือนมากับทิดผัน แล้วตัวเธอเองก็เคยเข้าป่าล่าสัตว์กับพ่อมาหลายครั้งหลายหนด้วยกันแต่เรื่องราวต่างๆในป่านั้นพ่อได้เล่าให้ฟังมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเลยไม่ได้แปลกใจที่อาจารย์และชาวบ้านไม่ห้ามที่จะเห็นสายทองเดินเข้าป่าไปเพียงคนเดียวเท่านั้นเธอเดินมุ่งหน้าเข้าไปทางที่เห็นทิดผันครั้งสุดท้ายที่ได้กลายสภาพเป็นศพไปแล้วป่าไม่ลึกมากนักแต่ไม่รู้ว่าเสือนั้นมันมาจากไหนเธอเดินสำรวจไปจนทั่วบริเวณนั้นและแยกออกไปอีกหลายด้านตั้งแต่เข้ามาจนถึงตอนบ่ายแต่ก็ไม่พบร่องรอยของเสือแม้แต่น้อยเธอจึงเดินย้อนกลับมายังจุดที่ทิดผันนั้นตายแล้วก็มองหาต้นไม้ที่เพื่อจะมัดห้างสำหรับค่ำคืนนั้นก่อนจะหาไม้ปีนขึ้นไปมัดห้างบนต้นไม้เธอก็ได้ล้วงเอามีดหมอของพ่อมาชักออกจากฝักแล้วก็ปักลงดินขีดวนไปรอบๆต้นไม้นั่นตามที่พ่อได้สอนและเล่าให้ฟังจนเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงได้นำไม้ขึ้นไปมัดห้างจนเสร็จนั่งมองสำรวจไปรอบๆป่าว่าจะมีเสือโผล่ออกมาหรือไม่ สายทองเองก็ไม่แน่ใจว่าจะได้เจอกับเสืออย่างที่ตั้งใจไว้หรือเปล่าช่วงเวลาที่ทิดผันเข้ามาในผืนป่าครั้งสุดท้ายกับช่วงที่สายทองเข้ามากลับไม่พบว่าจะมีชาวบ้านเข้ามาหาของป่าหรือว่าล่าสัตว์แต่อย่างใด เป็นที่แปลกใจว่าทุกวันชาวบ้านก็จะเข้าป่ากันปกติแต่ก็ไม่เคยมีใครพบเห็นเสือเลยแม้แต่ครั้งเดียวแต่หลังจากที่มันฆ่าและกินเนื้อของทิดผันไปแล้วเชื่อได้ว่ามันจะต้องออกมาฆ่าชาวบ้านคนอื่นๆอีกแน่เพื่อกินเป็นอาหารเพราะว่าเกิดติดใจรสชาติเนื้อหนังของมนุษย์เข้าเหมือนกับที่เคยได้ยินมาจากพ่อและผู้เฒ่าผู้แก่ที่เคยเล่าให้ฟังไม่ว่าค่ำคืนนี้จะพบเจอกับเสือหรือไม่ก็ตามสายทองได้ตั้งใจเอาไว้แล้วว่าต้องตามหาเสือตัวนั้นให้ได้เพื่อที่จะแก้แค้นให้ทิดผันผู้ที่เป็นผัวและช่วยไม่ให้ชาวบ้านถูกมันฆ่าเป็นอาหารได้อีกเพราะดูท่าแล้วว่าที่ชาวบ้านไม่พากันเข้าป่าก็คงจะกลัวเสือพรานในหมู่บ้านที่เหลืออยู่ก็มีเพียงแค่รุ่นรุ่นเดียวกับทิดผัน พรานเก่าพรานแก่ที่มีก็ตายกันไปหมดแล้วหรือที่เหลือก็ชรามากแทบจะเดินไม่ไหว ค่ำคืนแรกก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอย่าว่าแต่เสือเลยสัตว์ป่าสักตัวก็ไม่เห็นจะมีรุ่งเช้าสายทองก็เดินออกตามล่าหาร่องรอยของเสืออีกครั้งโดยเข้าป่าลึกไปอีกอาจจะเห็นร่องรอยของมันบ้างจนถึงตอนบ่ายก็ยังไม่พบร่องรอยอะไรอย่างที่ตั้งใจไว้ เห็นเพียงแค่พรานคนหนึ่งที่จำได้คร่าวๆว่าเคยเป็นเพื่อนกันกับพ่อของตนเองพ่อเคยได้บอกเอาไว้ว่าหลายปีมานี้ไม่เคยพบเห็นว่าอยู่ในหมู่บ้านแล้วไม่คิดว่าแกจะมาอยู่กลางป่าลึกแบบนี้แถมยังแข็งแรงดีอยู่แต่ดูท่าไม่ค่อยจะอยากพูดคุยกับเธอด้วยหรืออาจจะเป็นเพราะจำเธอไม่ได้อีกอย่างก็ไม่คุ้นเคยกันมาก่อนเนื่องจากพ่อเล่าให้ฟังว่าสมัยหนุ่มๆทั้งสองนั้นเป็นเพื่อนรักกันมากแต่มาชอบพอหญิงสาวคนเดียวกันเข้านั่นก็คือแม่ของเธอเองจนสุดท้ายพ่อกับแม่ก็ได้แต่งงานกันเพื่อนจึงได้ห่างเหินกันไป อาจจะแค้นเคืองกันบ้างแต่ก็ไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกันเกิดขึ้นเพียงแต่เห็นหน้ากันแล้วไม่พูดคุยกันก็เท่านั้นเธอก็เลยเลิกสนใจแม้ว่าพ่อกับแม่ของเธอได้ตายจากไปแล้วก็ไม่รู้ว่าตาพรานนั้นรู้หรือไม่เมื่อได้สังเกตจากสายตาและท่าทางไม่ค่อยจะเป็นมิตรเท่าไหร่ก็เลยทำให้สายทองคิดว่าอาจจะจำเธอได้แต่ก็ยังแค้นเคืองเรื่องของพ่ออยู่กระมัง สุดท้ายต่างคนก็ต่างเดินไปคนละทิศละทางไม่เข้าไปใกล้กันแต่อย่างใด สายทองเองก็มีปืนคาอยู่ในมือคงไม่มีทางจะปล่อยให้ตัวเองนั้นเกิดอันตรายได้ง่ายๆความแม่นยำนั้นคงไม่ต้องบอกเพราะชาวบ้านในหมู่บ้านต่างก็เคยเห็นความแม่นยำของเธอที่ฝึกหัดยิงปืนมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆกับพ่อหลังจากที่เดินสำรวจไปเรื่อยๆก็ไม่เห็นร่องรอยอย่างที่ตั้งใจเอาไว้เธอจึงตัดสินใจหาไม้ปีนขึ้นไปมัดห้างอยู่บนต้นไม้แถวๆนั้นเองคิดว่าเสือถ้ามันหิวยังไงมันจะต้องออกมาจากป่าเพื่อมาหาเหยื่ออีกแน่และคงจะต้องออกมาจากป่าด้านในหากคาดคะเนนี้ไม่ผิดอาหารที่เตรียมติดตัวมาก็เหลือเพียงแค่เนื้อแห้งไว้กินไม่มากนักพรุ่งนี้ก็คงจะต้องกลับเข้าหมู่บ้านหากว่าไม่เจอเสือพอความมืดเริ่มปกคลุมลงมาจนทั่ว ก็มีเสียงร้องของสัตว์ป่าดังระงมไปทั่วเช่นเดียวกันคล้ายกับว่ามันจะแตกตื่นอะไรบางอย่างสายทองยกปืนขึ้นแล้วก็จับเอาไว้แน่นกะว่าจะไม่มีทางพลาดหากว่ามีอะไรบางอย่างโผล่ออกมาจากป่าตามที่คาดไว้ จนแล้วจนรอดป่าเข้าไปเกือบ5 ทุ่มเสียงสัตว์ก็ยังคงร้องระงมอยู่แต่กลับไม่มีอะไรโผล่ออกมาให้เห็นเลยแม้แต่น้อยหรือจะเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในผืนป่ายามค่ำคืนก็ไม่ทราบได้เธอก็เลยวางปืนลงผ่อนคลายลงบ้างเพราะว่านางจ้องมองมาหลายชั่วโมงมากแล้ววางปืนได้พักเดียวก็เริ่มมีเสียงสัตว์ส่งเสียงร้องดังระงมขึ้นมาอีกและดังมากขึ้นยิ่งกว่าเก่าพร้อมกับมีเสียงฝีเท้าย่ำใบไม้ใกล้เข้ามาเรื่อยๆเธอจ้องมองไปทางเสียงที่ได้ยินอย่างไม่กระพริบตาจากเสียงเดินที่ไม่น่าจะเป็นเสือเหมือนร่างเจ้าของเสียงนั้นโผล่ออกมาก็จำได้ว่าเป็นตาพรานนั่นคนที่เป็นเพื่อนพ่อของเธอนั่นเองตั้งใจเดินดิ่งมาทางที่สายทองนั้นนั่งห้างอยู่เหมือนว่าจะรู้มาถึงก็ชี้หน้าด่ากราดไม่หยุดปากโดยที่สายทองยังนั่งอึ้งอยู่ไม่คาดคิดว่าจะเจอเข้าแบบนั้นตาพรานนั้นด่ากราดพร่ำพึงไปถึงเรื่องของพ่อของเธอที่เคยเล่าให้ฟังเรื่องที่เกี่ยวกับแม่และทั้งสองคนที่ผ่านมาเนิ่นนานมากแล้วมันคงจะฝังใจตาพรานนั่นมาจนกลายเป็นความแค้นแต่ทำไมต้องมาลงกับเธอทั้งที่พ่อกับแม่ของเธอก็ได้ตายจากไปแล้วและอีกคำพูดที่ว่าจะฆ่าให้หมดทุกคนจะได้หายแค้นทั้งตัวเธอและทิดผันที่ตนนั้นได้ฆ่าตายไปก่อนแล้วทำให้สายทองได้ยินแบบนั้นเข้าก็คาดไม่ถึงว่าตาพรานนั้นจะฆ่าผัวของเธอได้ยังไงเพราะทุกคนต่างก็เห็นว่ามันเป็นร่องรอยของเสือชัดๆตาพรานนั้นด่าอยู่สักพักก็เดินเข้ามาที่ใต้ต้นไม้กระโดดเกาะลำต้นแล้วก็ปีนขึ้นมาหาสายทองจนสายทองนั้นรู้สึกตกใจแต่ก็พร้อมจะป้องกันตัวจับปืนส่องยิงลงไปทันทีโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมาก ปัง กระสุนปืนปะทะเข้าที่ยอดอกของตาพรานนั่นที่ปีนขึ้นมาจนหงายหลังพึงตกลงไปด้านล่างแต่ก็ไม่พบว่ามีรูกระสุนหรือว่าเลือดแม้แต่หยดเดียวสายทองเองก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลยล้วงเอากระสุนลงอาคมของพ่อในย่ามออกมาใส่เข้าไปแทนแล้วก็ยิงใส่ลงไปอีกครั้งได้ผลกระสุนเจาะเข้าที่ยอดอกเลือดสดๆแดงฉานออกมาตาพรานนั่นถึงกับดิ้นพล่านด้วยความเจ็บปวดแหกปากร้องลั่นคงจะไม่คิดว่าปืนลูกซองของสายทองจะทำอะไรตนเองได้เมื่อเห็นท่าไม่ดีก็เตรียมจะวิ่งหนีเอาตัวรอดหันขึ้นมามองด้วยสายตาที่เครียดแค้นแต่ดวงตาที่เห็นนั้นแดงฉานจากอาการที่โกรธเกรี้ยวสุดขีดสายทองรู้แล้วว่าไม่ใช่คนแน่นอนแต่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ช่างเธอไม่มีทางปล่อยให้มันรอดไปได้ง่ายๆแน่นอนกระสุนปืนลงอาคมก็ถูกใส่เข้าไปอีกแล้วก็ยิงไปแบบไม่ต้องคิดมาก ปังร่างที่เห็นเตรียมจะหนีถึงกับหน้าคว่ำลงไปอีกกระสุนพุ่งเข้ากลางท้ายทอยอย่างแม่นยำตามมาอีกนัดสุดท้ายที่หัวแบบไม่ให้รอดไปได้ ปังกระสุนพุ่งเข้าที่หัวทางด้านหลังทะลุออกทางด้านหน้าเป็นรูใหญ่ ร่างของตาพรานนั้นตายคาที่แต่กลับกลายไปเป็นเสือลายพลาดก่อนต่อหน้าต่อตาของสายทองสายทองเองก็ยังตกตะลึงไม่หายกับสิ่งที่เห็นอยู่เบื้องหน้าได้แต่นั่งกลัวแต่ก็แปลกใจกับการที่ตาพรานนั้นกลายเป็นเสือสมิงไปได้ยังไงกันกระสุนลงอาคมที่พ่อทิ้งเอาไว้ให้เหมือนพ่อจะรู้อะไรแต่ไม่ได้บอกเอาไว้และคงจะเป็นเสือสมิงตัวนี้เองที่ฆ่าทิดผันตายคงจะเกิดจากความแค้นฝังใจก่อนจะกลายไปเป็นเสือสมิงหรือไม่ก็อาจจะตายก่อนที่จะถูกเสือตัวนี้ฆ่าตายและกลับกลายเป็นว่ามาสิงสู่อยู่ในร่างของเสือตัวนี้แทนเธอเองก็ไม่เข้าใจเช่นเดียวกันแต่ยังไงเสียก็ฆ่ามันได้สำเร็จจนได้หลังจากนั้นอีกไม่กี่ปีผ่านมาสายทองเธอได้แต่งงานใหม่และมีครอบครัวสืบต่อมาในหมู่บ้านนั้นจนมีลูกหลานหลายๆรุ่นด้วยกันได้เล่าเรื่องราวของเธอต่อๆกันมา